ก็จะไป วัดกันนะครับ ก็อุปกรณ์พร้อมครับ นี่ครับ มะม่วงแป้งน้ำโค้กไม้ มีพบพร้อมครับเราก็เดี๋ยวจะออกไปรับเพื่อนกันนะครับนี่ก็มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะครับ โอบ เนี่ยโอบวะ ไอ้ ป้องโอบล่ะ ไอ้โอบล่ะ อาบน้ำบ่ เออ ไอ้เพื่อน ไปดูเพื่อนอาบน้ำกัน ไอ้โอบ โอบ เออ ฮ่าฮ่า เคเคเค อ่า คนก็มาแล้วครับ แหม เสื้อดำเชียว เย้แต่งตัวเน้นกริบ
อ๋อกูว่าอยู่
ดูดูรื้อรื้อของอื่นละ
ซื้ออะไรยะมันต้องซื้อแบบนี้ด้วยบ่
ใช่มันไปตกมันไปตกทุกยินอ่ะเอเดอมันว่า
ใช่
เออไปตกตรงคลองตะถาดอ่ะ นี่ลีลา
เออ
เออเอนี่ลีลา ไปไปใส่เสื้อเถอะ
เดี๋ยวเออใส่เสื้อใส่อะไรจะได้รีบไปทำบงทำบุญจะได้ไป
เออ เสื้ออะไรก็ได้ อยู่ที่เราศรัทธา
เป้งไปทาสาวอยู่วัดก็ได้นะไม่ไม่บาปหรอก
เออ ซื้อแป้ง
เรื่องปกติ
<laughs> ซื้อแป้งมาตั้งเยอะเมื่อวานซื้อมาสองแพ็คหรือแพ็คเดียวอะ ดู อุ้ยอุ้ย สร้างครับสร้างมาสิบปีแล้ว
ตาย
เดี๋ยว
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a
เดี๋ยวเราจะไปกินโรงทานครับ
there,
สวัสดีครับรอยยิ้มนะครับ
everywhere.
อายุวันนะนะครับได้ซื้อรถเก๋งราคาเป็นล้านนะครับ ก็ไม่ได้ขาตั้ง
อันนี้เราก็จะขึ้นไป ขึ้นไปดูโบสถ์นะครับอ๋อไม่ใช่ดูพระธาตุเรียกว่าอะไร
Old MacDonald had a farm,
เจดีย์ครับเออเอ้ไม่ใช่ดิเรียกว่าอะไร
And on his
พระธาตุบอก
he had a pig, E
เราจะไปดูครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
there, here,
ขนาดเป็นคนบ้านกวนนะเนี่ย
Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm,
เฮ้ยสวยอะ มาครับมาเที่ยวได้
And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a There, here, there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
ไปแล้ว
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks, E I E I O.
เชี่ยพลังการ
With a here and a
นี่คือครั้งแรกเลยเนี่ย
there,
ใช่
here,
ไม่ไม่ได้ขึ้นมาหลายปีแล้วนี่
there, everywhere.
ไม่ได้มาสี่ห้าปีแล้ว
Old MacDonald had a farm,
มันมีแค่ชั้นนี้ชั้นเดียวหรือว่า
E I E I O.
มีข้าง บนอีกไหม ข้างบนน่าจะ
ข้างบนสร้างใหม่
ไปดูไหม
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
นี่แต่ภาพ ไม่ใช่ เออไม่ตาล
โคตรเหมือนอ่ะ
ยี่
แน่
ยี่เอาน้ำแข็งให้
ตะเพียนใหญ่วะ ถ้าเป็นให้อาหารปลาในโดโดโดนะครับ เราจะมาให้อาหารปลาคนดีใจ
ไอ้เหี้ยหลอกปลา
บาป
แซ่บหวานเจี๊ยบ
ส่งกระใสกันเกิดปักช่วยเหลือเกินอยากให้ชี เป็นเจ้าสิมีลูกดี บ่ได้ผิด บูได้ใด ส่วนส่ง เดินนางนองจะมีรถสองนางสาวบ้านสียกให้คนดี